จบนะ มันต่างกันภาษา อืม ต่างยุคต่างสมัย โอเคไหม นะแต่ในการเข้าถึง เข้าถึงพระธรรมซึ่งซ่อนอยู่ในตัวเราทุกท่าน หรือในหนึ่งถ้าบอกพระธรรมคือ พระเจ้าคือสิ่งเดียวกันก็แปลว่า พระเจ้าก็อยู่ในตัวของท่านนั่นแหละ อยู่ภายในสิครับ มันไม่ได้อยู่ภายนอก ถ้าอยู่ภายนอกก็ปกป้องคุ้มครองเราได้ อยู่ภายในตัวเราอ่ะ นะต้องหาให้เจอภายใน พระองค์จึงจะมาปกป้องคุ้มครองทุกๆคนทุกๆท่านอย่างเงี้ย นะอย่างของลุงน่ะลุงก็ set up เรียบร้อยแล้ว ว่าอยู่ภายในตัวลุง มันก็มาปกป้องคุ้มครองตัวลุงสิครับแล้วจะไปกลัวทำไมไวรัสโคโรนาไอ้เจ้าชัยตอนหน้าโง่ฮู้หนีไปไกล ใช่ป่ะ แต่ใครอยากจะกลัวก็กลัวไปสิครับแต่ลุงไม่กลัวมันอยู่แล้วล่ะ ใช้ได้ไหมครับที่ว่าเนี่ยพอใจไหมครับ เหงื่อแตกก็ยังแค่นั้นนะ <laughs> โอเคถึงจุดจบแล้วเนี่ย วิทยาศาสตร์ตันแล้วไปต่อไม่ได้เลยครับวิทยาศาสตร์ไม่ไม่ไม่สามารถพูดถึงได้เลยวิทยาศาสตร์ไปต่อไม่ได้ไง ในที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มีทั้งธรรมศาสตร์มีทั้งมนุษยศาสตร์ก็เกี่ยวกับศาสนามนุษยศาสตร์ใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดก็คือกายใจจิต รู้ได้โดยจิตเท่านั้นเองครับท่าน จิตที่ว่านี้ต้องบริสุทธิ์เท่านั้นนะจ๊ะนะจ๊ะ จึงจะเรียกว่าเข้าถึง ต้องเข้าถึงด้วยจิตอย่างเดียวเท่านั้น โอเคไหม โอเคไหม อ่า งั้นอยู่ในกายของท่าน อยู่ในใจของท่านและอยู่ในจิตของท่าน แปลว่า หาให้เจอครับ ลุงเจอแล้วแน่นอน แล้วก็ลุงนำมาเผยแพร่เผื่อแผ่แบ่งปัน ผ่านจอ TikTok Family หรือทุกๆจอเวลาเนี่ยจอในบ้านท่านนะฮะ กี่พันจอกี่พันหมื่นกี่แสนล้านจอก็อยู่จอบ้านท่าน <laughs> ส่วนจอบ้านผมก็อยู่ตรงนี้นะ <laughs> เป็นอย่างไรครับ หลับง่วงหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ย เฮ้ยลุง อะไรปานนั้นหรือเปล่า ก็ยินดีถ้า get into ในระดับที่มัน โอ้โหเจ๋งเลย มันก็โอเคนะ มนุษย์เท่านั้นจะช่วยกันและกันณวันนี้ ปฏิเสธนะครับ ถ้าปฏิเสธก็ตัวใครตัวใครนะเอา <laughs> ใช่ไหมครับมีมนุษย์เท่านี้จะช่วยกัน วิชาชีพอื่นๆก็เอาไว้สื่อสารกันเอาไว้ทำมาหากินร่วมกันต่างอาชีพ พันพาเข้าหาเป็นเรื่องของอาชีพอาชีพอื่นๆ จะมาช่วยมนุษย์ไม่ได้แล้วครับ อ้าวอาชีพไหนจะมาช่วยมนุษย์ทีเนี้ย อาชีพนายแพทย์นางแพทย์นางแพทย์นั่นเพราะนั่นท่านก็ยุ่งอยู่แล้วนะครับ ยุ่งแสนยุ่งอยู่แล้ว